เอ้ยผมเนี่ยชอบมุมนี้จริงๆคุณผู้ชมของเกมนี้นะ มันเป็นส่วนของดอนสักปะผมจำไม่ได้ คือแบบเล่นเล่นจนแบบว่าตรงนี้ชื่ออะไรนะ โอเค อำเภอดอนสักก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Cities skylines กับเวียงอินเหลาของเราก็หลังจาก part ที่แล้วเนาะเราได้ทำการสร้าง ศูนย์ภัยพิบัติแห่งเวียงอินเหลาไปตรงนี้ แล้วก็ อนาคตผมมีแผนว่าผมจะดันโซนอุตสาหกรรมอะลึกเข้าไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ทำไมไม่มีใครทักผมเลยอะ เนี่ยเราจะใช้ bus lane 3ไม่ได้ bus lane เนี้ยมันต้องเป็นอะไรนะดอนสัก กันในเวียงใช่ป่ะ ดอนสัก ในเวียง นิคมแล้วเราก็ยังไม่ได้โหลดไอ้นี่สักทีนะ โมเดล <laughs> รถสองแถวอะ น่าจะมีอะเดี๋ยวเอาโมเดลนี้ไปก่อนแล้วกัน สายสีอะไรดี สีน้ำเงินก็ได้มั้ง ก็วิ่งตลอด โอเค เดี๋ยว part นี้เดี๋ยวผมจะเริ่มดันเว้ย คือจะพยายามดันโซนดอนสักให้มันเป็นชุมชนมากขึ้น แล้วก็ ขอซื้อที่ดินเพิ่มหน่อยแล้วกัน ได้ไหม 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 ทำไมมันมุมนี้ล่ะ มันต้องมุมนี้สิ ผมจะได้ดูผังออก อ๋อ ซื้อไม่ได้เราซื้อได้แค่3ผืน โอเค ไม่เป็นไร ก็ หลังจากคราวที่แล้วนี่เราโดนอุกกาบาตตกตรงนี้เนาะ ก็ ยังไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ เพราะว่า เรายังไม่ได้ปลดล็อกพวก ทางรถไฟ อีกอย่างหนึ่งคือ ศูนย์ภัยพิบัติเวียงอินเหลาเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมมันเล็กจัง ก็คือ มันจะมีสิ่งต่างๆที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะ ซึ่งในอนาคตอ่ะ มันก็จะอยู่โซนๆนี้แหละ เราอาจจะกินบริเวณมาถึงตรงนี้ ก็จะกลายเป็นสำนักงานอกแตก หรือก็หาที่ย้าย อันนี้อาจจะแบบเปลี่ยนเป็นเมืองหรืออะไรก็ว่าไป ก็เดี๋ยวเริ่มจากการทำดอนสักให้มันเป็น ชุมชนที่น่าอยู่ก่อนนะ จริงๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมควรจะปรับ slope ตรงนี้ แล้วก็ ทำเป็นทางข้ามไปเลย น่าจะสวยกว่าไหม ว่าแล้วก็ไม่ให้เสียเวลานะฮะ อันนี้ ฉันอยากจะปรับเป็นตัวนี้ไปเลยน่าจะดีกว่ามั้ง อุ๊ย แป๊บหนึ่งนะ <laughs> เหมือนกดผิด กดผิดจริงด้วย โอเค ผมจำไม่ได้ว่า มันจะปรับ slope อ๋อ มันใช้คำสั่งนี้นี่หว่า เนี่ยก็คืออยากให้มันแบบ อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้มันลงต่ำนะ ผมว่าเดี๋ยวผมมีรื้อแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ คือผมไม่อยากให้ ถนนเส้นนี้มันต่ำ เราจะแก้ไขเท่าที่แก้ไขได้ก่อนไหม โอเค คุณผู้ชมผมว่าผมได้ประมาณนี้แหละ ส่วน slope พื้นตรงนี้อาจจะต้องใช้ตัวนี้แก้ ซึ่งไม่รู้ว่าแก้ได้ปะวะ เฮ้ยเนี่ยเราก็ดึงมันลงมา <laughs> ปกปิดความชั่วเรา ปกปิดความชั่วนะฮะ อะไรที่มันแบบว่า ที่มันแบบเห็นไม่สวยงามแล้วก็แค่แบบลบๆมันออกไป ไม่อุ้ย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 เดี๋ยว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  แป๊บหนึ่งนะ อันนี้มันต้องใช้คำสั่งนี้ปะ เออนายช่วยปรับ slope ให้ฉันหน่อยได้ไหม ให้มันดูดีแล้วก็อันนี้ คืออย่างนี้ อันนี้มันจะต้องวิ่งปุ๊บตัดเข้ามาตรงนี้ใช่ปะ เออเดี๋ยวกำลังดูทิศทาง เนี่ยมันก็จะเริ่มเป็น slope ต่ำละ ถ้ากับว่าตรงเนี้ย อาจจะใช้พื้นที่ประโยชน์ตรงนี้เป็นสำนักงานอะไรสักอย่างไปเลยก็ดีนะ ซึ่งอาจจะเป็นแบบหรือเป็นสวนสาธารณะ เออ เป็นความคิดที่ดี เราจะใช้ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะเว้ย ส่วนตรงนี้ก็ ทำเป็นถนนแบบนี้ไป โอเค ได้ประมาณนี้แหละ ก็ค่อนข้างเรียบละมั้งก็ เดี๋ยวต่อไป ทำถนนสำหรับชาวบ้านก่อนแล้วกันนะ คือชาวบ้านของดอนสักเนี่ยเราก็จะ วิ่งมาแบบนี้เลย แป๊บนึงนะ มันต้องแบบ คืออยากให้เขาได้เว้นสักช่องหนึ่งอะ แบบเนี้ยปั๊บ อ๋อถนนมันไม่นั่นนี่หว่า เราจะยึดแนว90 องศาเป็นหลักคุณผู้ชมแล้วก็ จริงก็อันนี้มันสามารถทำแบบนี้ได้เดี๋ยวผมกำลังเล็งอยู่ ก็คือเดี๋ยวเราตัดอันนี้มาสัก มันต้องอันนี้มันต้องอันนี้แล้วนี่หว่านะมันต้องมาแบบนี้ละ ปึ๊บ เล็กไป ก็คืออันนี้แหละ ได้ไหม ได้อันนี้แหละได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็เสร็จแล้วรู้แล้วล่ะ มันเตือนให้ผมสร้างอันนี้เว้ย ชุมชนเขตชุมชนก็กำลังสร้างอยู่นี่ไงจ๊ะ อันนี้ต้องดู pollution ด้วยเพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกับ โซนโรงงานซึ่งเดี๋ยวอนาคตก็ คงจะต้องค่อยๆดันออกไป โอเค pollution ก็ค่อนข้างหนาแน่นคุณผู้ชมเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวเรารื้อก่อนไหม ต้องไล่ที่โรงงานแล้วล่ะเพราะว่านายแบบ เดี๋ยวปึ๊บก็ตัดถนนมาอย่างนี้ แล้วก็อันนี้มานี่อันนี้มานี่ตัดมาตัดมา อันนี้มันติด ไอ้นี่ว่ะ <laughs> มันติดไอ้เนี่ยโรงงานเฮ้ยแต่ว่าไอ้โรงงานโรงไฟฟ้านี่เราย้ายได้นี่ว่ะ ก็ถ้าย้ายได้เราก็จะย้ายไป หลบหน่อยเอ๊ะ แบบนี้จะโอเคกว่าไหม อ๋อก็พอๆกัน แล้วก็ปึ๊บโอเคได้2บล็อก เสร็จแล้วก็ จับปรับปรับปรับใส่เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะลบ บล็อกนี้กับบล็อกนี้ออก ก็คือหายไป2ได้เพิ่มมา2นะ เพื่อที่จะแบบค่อยๆดันเราจะไม่ดันทีเดียวเพราะว่ามันยังมีเรื่องของแบบว่าสายแบบสายรถสายอะไรที่เรายังไม่ได้เคลียร์ อันนี้ก็ วางอันนี้ก่อนดีกว่าเป็นถนนคนเดิน ผมอยากให้ชาวเวียงของผมเนี่ยสามารถเดินไปได้ในทุกที่ที่เขาต้องการไปนะ เพื่อสะดวกต่อการแบบ ไม่งั้นน่ะคนมันก็จะขี้เกียจเดินนะเราก็ต้องให้เขาเดินเป็นการดีไซน์ทางอ้อมเป็นการมาดีไซน์แบบ แกบังคับว่าแกจะต้องเดินเดี๋ยวนี้ โอเค วางบ้านเสร็จท่อน้ำถึงไหมเช็คถึงแล้ว จริงๆเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมต้องสร้างอันนี้ไว้เป็นแบบ ถนนเล็กถนนเล็กยังไม่ปลดล็อก ก็ต้องใช้เวิร์กช็อปกันไปนะฮะจริงๆก็เดี๋ยวใช้เป็นถนนธรรมดาก่อนก็ได้ถ้างั้นนะ เลนสวนเนี่ยเอา อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่คืออะไรเอ่ย Two lane with sidewalk น่าจะดีนะ ก็ สุดนี้เลยไหม ถ้าสุดตรงนี้ก็ ตัดฝั่งหนึ่งเป็นไอ้นี่ไปเลยก็น่าจะดีผมว่า เราจะตัดฝั่งหนึ่งเป็นสวนสาธารณะไปเลยแล้วก็ ฝั่งหนึ่งก็เป็นทางเรียบ ต้องอันนี้ต้องเอานี่ออกเอา snap ออก โอเค เป็นทางเรียบมาแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็อยากได้ทางเรียบเช่นกัน เดี๋ยวนะ กำลังคิดว่าทางเข้าอยู่ทางนี้ก็เดี๋ยวมา ปึ๊บ อันนี้ก็ อันนี้ตัดนี่น่าจะได้อยู่ แล้วก็ โอ้ มันมุมเล็กมากเลยอ่ะ มันจะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้วะ ไม่ได้ ไม่ได้อ่ะ ฉันอยากได้อ่ะ นายไม่ให้ฉันน่ะ เสียใจ แล้วก็อันนี้มาแบบ อย่างนี้ อย่างนี้ ต่อไปก็เดี๋ยวเพ้นเขตกันสักนิดนึงคุณผู้ชม อันนี้ก็เดี๋ยวเราเพ้นเป็น เขตสวนสาธารณะ คือตัวนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ก็คือถนนฝั่งนี้เว้ย จริงๆอะอยากเพ้นยาวนี่เลยนะ แต่มันดูแบบ มันดูชี้เกมไปหน่อยนะ ก็เป็นติ่งนี้ อนาคตเนี่ยผมบอก ถ้ามันมีพื้นที่ที่พอจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งผมอาจจะเปลี่ยนนะ แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่เป็นติ่งของเขตอะมันก็แบบนี้ไปก่อน ตรงนี้ก็ตั้งชื่อเป็นว่าก็ตามภูมิศาสตร์คุณผู้ชมก็คือสวนสาธารณะ ดอนสัก โอเค อ้าว ไม่โอเคหรอ <laughs> สวนสาธารณะ ดอนสัก ปั๊บ เรียบร้อย แล้วมาตกแต่งก็ไม่มีอะไรมากหรอก มันก็ หลักๆก็จะเป็นพวก ที่นี่อ่ะ ถ้ามีรั้วใหญ่จะดีไหม มีที่จอดรถ ปึ๊บ วิ่งมานี่แล้วก็จอดตรงนี้ น่าจะสวยกว่า และตรงนี้เป็นซับเอนทานเข้ามา สัก2ประตู น่าจะดีคุณผู้ชม 2ประตู ทางนั้นไม่ต้อง แล้วก็ทำรั้วก่อนเลยนะฮะ อันดับแรก โอเค สวนสาธารณะดอนสักก็ประมาณนี้ไปก่อนเห็นปะมีแบบคาเฟ่ แล้วก็มีแบบมุมที่แบบทุกคนสามารถแบบมานั่งกินได้ใต้ต้นไม้ สวยๆ <laughs> เข้าเรื่องสักทีเถอะ นี่อะไรบ้านเช่าอีกแล้วเหรอ เกลียดจังเลยโมเดลเนี่ย <laughs> ใครโหลดมาว่าอย่าให้รู้นะ โอเค เดี๋ยวต่อไปก็เราเคลียร์ โอ้ ตรงนี้นะไม่ถึงคุณผู้ชมผมก็ลืมดูมัวแต่ทำนู่นทำนี่ ป้าบ โอเค อันนี้อะไรคือขาดคนงานใช่ไหม คนงานไม่พอ เราก็ต้องขยายบ้านดอนสักออกไปอีก โอเค วางเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นเรื่องของน้ำและไฟใช่ไหมล่ะ เพราะว่า เราสร้างเมืองเราก็ต้องมีแบบ สาธารณูปโภคให้เขาคุณผู้ชมซึ่งเห็นไหม มันหลุดแนวเว้ย อาจจะตัดมาทางนี้แล้วก็ แหมพี่เอ้ยพี่ได้มาอยู่ตรงแบบ มันก็ครบนี่ ตรงนี้มันถนนนะมันไม่ถึงอยู่แล้วก็เนียนๆแต่ว่าอาจจะทำติ่งยื่นมานิดนึงก็ได้งั้น โอเคเดี๋ยว เราก็ใกล้จะปลดล็อกอีกฝั่งหนึ่งแล้วล่ะดอนสักนาย เดี๋ยวฉันต้องเช็คก่อนว่าคลุมไหม ดอนสักก็เป็นเขตที่เอาจริงก็ใหญ่นะ ใหญ่แต่ว่าประชากรไม่ได้แน่นเท่า ในเวียงจะประชากรค่อนข้างแน่นเลยแหละ จริงอยากขยับ มาอยู่ตรงนี้ดีไหมแต่ว่าก็ต้องมานั่งแก้พวก ใส่รถนู่นนี่นั่นนะคุณผู้ชม แล้วก็จริงๆก็เราควรทำถนนเว้ย ถนนคนเดินเนี่ย จากแยกเนี้ยตัดมาเขตอุตสาหกรรมไปเลย เลาะข้างสุสานมาแล้วก็อันนี้ ตัดมาทางนี้ อันนี้ก็ตัดมาทางนี้เผื่อใครอยากเดินซึ่งไม่รู้ว่าจะมีใครเดินหรือเปล่าด้วย เนี่ยผมก็ยังคิดไม่ออกนะว่าผมอยากจะตัดเอ๊ะตัดได้เหรอ ลองดูไหม ลองดูไหมเผื่อได้ เป็นแบบว่าให้จินตนาการว่าตรงนี้มีอุโมงค์นะซึ่งมันไม่มีหรอกแต่ว่ามันควรทำเพราะว่า มันไกลเว้ยแล้วคนที่ใช้บริการอ่ะเขาต้องเดินไงมันต้องกลายเป็นเดินอ้อมอ่ะดังนั้นเราทำแบบนี้จะดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวต้องปรับหน้าดินตรงนี้อีกสักหน่อยหนึ่งเราจะได้พื้นที่ได้เป็น busy town แล้วเป็นเมือง อันแสนยุ่งเหยิงก็คือปลดล็อก ได้ city planning เป็นแค่นโยบายสำหรับการจัดผังเมืองแล้วก็ปลดล็อกต่างๆนะ มี tourist แล้วคุณผู้ชม โอเคเลยนี่ปลดล็อกที่แบบว่า ถนนที่เป็นต้นไม้แล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นอย่าลืมต้องปรับอันนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวปรับ มันต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหม น่าจะได้ประมาณนี้สำหรับตรงนี้ก็ ติดถนนใหญ่เหรอ โซนนี้ถ้าเป็นผมคิดว่าถ้าเป็นแบบพวก อาคารพาณิชย์จะดีไหม เฮ้ยแต่ไหนๆนายก็มีฉันเห็นนะไม่ใช่ฉันไม่เห็น เราจะมโนกันว่าตรงนี้คือถนนคนเดินนะฮะ ก็ตัดตรงเลยได้ปะ เฮ้ยตัดตรงได้ด้วยคุณผู้ชมก็ผมอาจจะต้องยอมเสียบ้านไปบ้างเว้ย เดี๋ยวนะปึ๊บ แล้วก็ ตัดเข้าไปเลย อย่าไปหยอง ชาวบ้านประชาชีเราเยอะแยะคุณผู้ชม แล้วก็ เดี๋ยวผมจะ transform ตรงนี้ให้เป็น เดี๋ยวนะปึ๊บ ลื้อโอเค ลื้อเสร็จเดี๋ยวปรับไอ้นี่หน่อยได้ไหมปรับ slope ให้เขานิดนึงเป็นหัวเล็กๆ ให้มันแบบ ให้มันดูดีอ่ะพี่ช่วยทำให้มัน อาจจะเป็นเพราะ mod อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบ ทำให้บ้านไม่หายไป ก็ประมาณนี้ก็ได้มั้ง หรือไม่งั้นอ่ะ ผมจะไม่สร้างฝั่งนี้ แล้วผมสร้างฝั่งเดียวก็คือด้านหลัง ก็น่าจะดีกว่า มันจะได้ดูแบบเป็นกิจลักษณะด้วยคุณผู้ชม อันนี้ไม่เอา อันนี้เป็นติ่ง แล้วก็ อันนี้ จริงอันนี้มันก็ทำร้านเล็กๆได้อยู่นะ กำลังคิดอยู่ระหว่างทำร้านเล็กๆกับปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ดีกว่า เพื่อความสวยงาม <laughs> ก็ไม่ค่อยได้มีต้นไม้อะไรมากมายหรอกนะ มันก็จะแบบเนี้ย มันก็คืออีต้นนี้แหละ ต้นไม้เก็บขอบของเรานั่นเองนะฮะ เฮ้ย มัน อ๋อ มันวางผ่านได้เลยนี่หว่า ก็วางผ่านไปคุณผู้ชม ปิดปิดเก็บเก็บ แล้วก็ ดอนสักมันก็ต้องขึ้นชื่อเรื่องต้นสัก 5 เมตรพอปะ อันนี้เราจะมโนกันว่ามันเป็นต้นสัก ทั้งๆที่มันไม่ใช่ต้นสักก็ตาม แต่ดูเอาแบบอยากได้ต้นไม้ที่มันดูแล้วมันสดชื่นหัวใจหน่อยมีปะ อันนี้เหรอ ใหญ่ไปไหม 5 เมตรมันใหญ่ไป มันนี่ไป เอาสัก 8 เมตร 8 เมตรกับต้นเล็กผมว่าน่าจะโอเค ได้อยู่ ได้อยู่คุณผู้ชม แต่งเข้าไป <laughs> แต่งเข้าไป เรื่องไร้สาระขอให้บอกนะฮะ นี่ก็ ผมว่าโอเคนะ สำหรับมุมแบบเนี้ยก็คือ เป็นร้านแล้วก็ข้างหลังก็เป็นแบบ คนเดินเล็กๆ แต่จริงๆควรจะปลูกต้นไม้เพิ่มด้วยเว้ย ไม่ควรจะมีแค่นี้ เพราะว่า เห็นไหมว่า มันข้างหลังมันเป็นหลังร้านอะเนาะ บังสายตาเขาหน่อย โอเค เสร็จแล้วมันจะเหลือพื้นที่ติ่งตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ก็ไม่อยากให้ถนนมาเชื่อมกัน ทำเป็นบ้านหลังเล็กๆได้อยู่ อันนี้ก็แบบนี้ก็ได้ ผมไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะติดปัญหาเรื่องไอ้นี้ไหม เรื่องแบบพวก การจราจรอะแต่เอาเป็นว่าสู้ๆนะตัวฉันใน part นั้นนะ <laughs> สู้ๆนะตัวฉันใน part หน้าๆซึ่งไม่ใช่ part นี้ มันคือปัญหาของอนาคต เราจะปล่อยให้เป็นปัญหาของอนาคตต่อไป คุณผู้ชมตอนนี้เราก็มีแบบเป็นโรงงานบำบัดน้ำเสียแล้วอะถามว่าควรใช้ไหมเดี๋ยว สำหรับผมอะผมคิดว่าควรเพราะผมอะไม่ชอบ ดูดิสภาพแบบว่าต้นไม้แม่งตายหมดแล้วเนี่ย โอ๊ยสักหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวทำแบบ สร้างโรงงานบำบัดน้ำเสียดีไหมทำมันแบบ เป็นโรงงานเลยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เป็นแบบ เป็นเลนแบบ เลนธรรมดาไหมผมจะใช้บริเวณนี้แหละทำ ก็คือตัดเข้ามาแล้วก็ เดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้พื้นที่เขาสักนิดนึง อันนี้ก็ แต่มันก็แบบไม่ได้สวยมากหรอกนะพื้นที่ ปึ๊บ ได้แบบนี้ คือเดี๋ยวจะตั้งแยกไว้เลยเว้ยแล้วตรงเนี้ยมันจะแบบ ไม่ใช่ของ เขตประชาชนอะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะ mark ไว้แหละว่าเนี่ย คือเขตในเวียงเหมือนกัน มีโรงบำบัดน้ำเสีย ก็อยู่ในหมวดไหนนะ น้ำประปาเนาะแล้วก็ water treatment ใช่ไหม นี่อะไรเอ่ย eco power ไม่ฉันไม่สนใจ กำลังคิดอยู่ว่าจะดีไซน์ยังไงให้มันสวยดี ควรแบบว่าอันนี้เข้ามาแล้วก็ทำเป็นแบบ one way ไหม one way มีเลนเขียวเขียว คืออยากได้แบบ เราขับชิดซ้ายนะ อันนี้ขับมา อันนี้ขับกลับ ถนนฝั่งนี้ก็ควรจะเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ แบบนี้แล้วก็ออกไป แบบนี้ เสร็จแล้วก็เดี๋ยว paint ไป paint พื้นกันสักหน่อยมา โอ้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  เดี๋ยวมันเยอะไป มันผมจะเอาแค่นี้ เป็นแบบถนนคอน กดผิดดีแล้ว โอเค นิดๆหน่อยๆเรียบร้อย นะฮะ ได้ประมาณนี้ได้ประมาณนี้ แล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวเราทำเป็นแบบ เป็นโรงงานน้ำเสียโรงงานน้ำเสียแต่งแม่งเย็นโรงงานน้ำเสีย จริงๆมันมีสิ่งก่อสร้างหลายอย่างนะถ้าที่ดูเนี่ย อันนี้เป็น water treatment อันนี้อะไร inland water treatment เหมือนกันแต่เป็นคนละชนิด อันนี้ eco inland water treatment แบบอนุรักษ์เหรอ ต่างกันยังไงวะ อันนี้ pollution 100 noise 10ใช่ไหม320 อันนี้แพงกว่า แต่ว่าให้10อันนี้มันอยู่ใกล้เมืองอ่ะงั้นเดี๋ยวผมใช้เป็นตัวนี้ดีกว่า เพราะว่ามันอาจจะกระทบกับชาวบ้านชาวเวียงของเราก็จะเริ่มไม่พอใจ ก็วางเลยก็คือประมาณนี้ แล้วก็ต้องจ้ำท่อเข้าไปด้วยนะ เดี๋ยวจ้ำท่อจ้ำท่อจ้ำท่อปั๊บ ก็จ่ายออกมาตรงนี้ แล้วก็วิ่งตามถนนมาเลย หมุนให้หน่อยสิ ไม่ได้เหรอ โอเค ก็คือไม่ต้องถึงกับไอ้นี่มาก แต่ก็ขอให้มันแบบ <laughs> น่าลองอ่ะ ใช้ไงวะ ได้ปะ มันก็ดูเป็นเสาไฟดีนะ แต่มันไม่นำสายไฟนี่หว่า มันเป็นแค่ prop คุณผู้ชม เดี๋ยว โอ้คลิกยากด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราเอาเป็นสายไฟธรรมดานั่นแหละ อย่าแบบ advance เยอะ ปึ๊บ ก็โยงมานี่ อันนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ผมอยากจะทำทางเดินสำหรับ คนที่เข้ามาทำงานอ่ะ เขาก็ควรจะมีทางเดินเนาะ ทางเดินตัดมานี่ได้ แป๊บหนึ่ง มันเป็นแยก แล้วก็ตัดมานี่ อันนี้เดี๋ยวเราจะไม่สร้างอะไรเลยนะ เราจะแบบ ปล่อยมาโล่งๆอย่างนั้นแหละ คือบางอย่างอาจจะดูว่าทำไมสร้างเว้นไว้เยอะจังก็คือเดี๋ยวในอนาคตอ่ะมันน่าจะมีการขยับขยายแล้วคุณผู้ชมแล้วก็ อยากจะใส่รั้วที่มันดูแบบเป็นโรงงานอ่ะมีไหม อันนี้มันสวนสัตว์ปะ อันนี้รั้วแบบ แต่ดูพอหา นี่ไหม รั้วโรงงานเนี่ย รั้วแบบรั้วโรงงานหน่อยแล้วก็ เราจะกั้นเขตไว้เพื่อว่าแสดงอาณาเขตว่าจริงๆมันถ้าลงมอดอ่ะมันจะอาณาชีมันจะไอ้นี่ได้นะแต่ว่าผมไม่อยากลง ผมกลัวเกมพังเรื่องของเรื่อง ผมจะตัดอย่างนี้เลยเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเรามาแก้กันว่าจะยังไง แต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดเราแบบ เราทำถนนตัดอ่ะ อันนี้เข้ามาทางนี้ใช่ไหมแล้วก็ ทำถนนสวนเลนกันไป สวนเลนอย่างนี้อ่ะอันนี้คือเผื่ออนาคตเลย อนาคตเนี่ยมันก็จะสามารถแบบ ขยับได้อีกถูกปะเดี๋ยวเราแบบนี้ไปก่อนแล้วก็ อ่ะ อ๋อนี่คุณผู้ชมผมลืมไปว่า ในเมื่อผมทำแบบนี้ได้แล้วเนี่ยผมสามารถวางอย่างนี้ได้เลยเว้ยเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้คือผมใช้วิธีการเพ้น มันก็จะเท่ากับว่าเราได้พื้นที่เขตโรงงาน ใช่ไหมล่ะมันจะเป็นโรงงานเลยแหละตรงเนี้ย จริงๆตรงนี้ถ้าเกิดทำถนนเล็กๆวิ่งรอบได้อีกทบหนึ่งเนี่ยมันจะสวย หรือไม่ก็แต่ว่าถ้าที่ดูอ่ะน่าจะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวขอเช็คกันนะว่าแบบ pollution เป็นไงบ้าง water pollution ลดลงมั่งไหมเนี่ย ground pollution 5% drinking water pollution 0 ปกติอาจจะต้องเปลี่ยนรุ่นใหม่ด้วยนะตรงนั้นอะแต่เอาไว้ก่อนแล้วกัน เพราะช่วงนี้ก็ หรือว่าเปลี่ยนดีวะ เปลี่ยนไปเลยดีไหม water rain ไปอันนี้มันต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหมเป็น eco water outlet เดี๋ยวนะ eco water outlet pollution 0 น้อย 10 อันนี้เท่าไหร่ pollution 0 น้อย 10 อ๋อ มันไม่เกี่ยวคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องของ ตัว treatment ของเรานี่แหละ ใช่ใช่เราต้องสร้างพวกเนี่ยอย่างเงี้ยtreatment water แต่อันนี้มัน inland ไง inland แบบลงเดียวเอาไม่พอหรือเปล่า water tank usage อ๋อใช่เราต้องมีพวกนี้ด้วยนะ tank receiver อ่ะ ในบางกรณีอ่ะมันจะมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะภัยพิบัติอ่ะซึ่งเราสามารถใช้ตัวนี้ได้ไว้เป็นตัวสำรอง ถามว่าอยากวางในนี้ไหม อยากอยู่นะแต่มันวางแล้วคิดว่ามันไม่น่าจะสวยอ่ะ ผมเอาพื้นที่อีกอันหนึ่งอ่ะ ไปสร้างไอ้นี่ดีกว่า สร้างตัวทรีทเมนต์อ่ะ2โรงดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวนะ ต่อไป การศึกษาเราโอเคไหม high school ค่อนข้างโอเคนะแต่ว่ายังไม่ครอบคลุมเท่าไหร่ อันนี้อะไร Institute Creative of Art อ๋ออันนี้จะเป็นแบบโรงเรียนเฉพาะทางคุณผู้ชม กำลังงงว่าเอ๊ะอินเหล่านิเวศคืออะไรวะลืมสร้างบ้านผู้สูงอายุไว้แล้วก็ลืมไปเลยนะฮะจริงๆก็ถ้ามันเป็นบ้านผู้สูงอายุเนี่ย ผมมีความคิดว่า โซนเนี้ยเดี๋ยวเราทำเป็นไอ้นี่ไปเลยดีกว่า เป็นแบบสวนสาธารณะ แต่แบบไม่อยากทำเป็นสวนไอ้นี่ว่ะ อาจจะทำเป็นสวนใหญ่วางแล้วก็เดี๋ยว โยงไอ้นี่เอานะ โยงไอ้ตัว ทางเดินอ่ะให้มันดูเป็นสวนมโนโอ้โหใหญ่ไป เนี่ยอาจจะวางตัวนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวเราโยงได้แล้วมันก็จะเพิ่ม มูลค่าที่ดินโซนนี้ไปด้วยไง เพราะยังไงเนี่ยมันเป็นพื้นที่ใต้สะพานผมไม่ค่อยอยากจะใช้ทำอะไรเท่าไหร่เลย มันเชื่อมกันได้ ใช่มันจะเชื่อมออกผมจำได้ว่าพวกนี้มันเชื่อมกันได้นะ ก็เชื่อมต่อถึงหลังบ้านคุณเลยดีไหม ป้าบ ก็ทำให้มันดูดีด้วย ที่ดินน่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว อันนี้มานี่แล้วก็ รู้สึกว่ามันจะคาดกันภายในนี้ไม่ได้จริงด้วย ก็น่าจะได้ประมาณนี้ป่าวะ ประมาณนี้แหละแล้วก็อันนี้อาจจะแบบ อ่ะ แถมเป็นพื้นที่เล็กๆ เป็น dog park ดีกว่าผมว่า <laughs> กำลังจะสร้างบ้านเลยเอ๊ะฉันเอา dog park ดีกว่าไหม นี่ไงเจอแล้วสวนสาธารณะน้องหมาใส่เข้าไปเลย ตอนนี้ตรงนี้ก็จะเขียว <laughs> เขียวแบบเขียวอีเพราะว่ามันมีตั้ง 2-3 สวนนะแถมอยู่ใกล้กับ บ้านพักคนชราด้วยก็ part นี้น่าจะได้ประมาณนี้คุณผู้ชมก็ไม่ได้เยอะมากก็เพราะว่า มันเป็น part ในการดันนะดันให้มันได้ milestone เพื่อจะปลดล็อกสิ่งต่างๆอ๋อผมลืมอีกอย่างหนึ่ง ผมจะตั้งอำเภอในเวียงเนี่ยมันมี รู้สึกว่ามันจะมี truck ban อยู่หรือเปล่า City Planning หรอ นี่ อันนี้คืออะไรเอ่ย ban heavy traffic on area อันเนี้ยผมจะไม่ให้รถใหญ่วิ่งในเมืองเว้ย สองเนี่ยปงเงี้ยวกับ ในเวียงเนี่ยห้ามรถบรรทุกวิ่งแต่ว่า จริงๆอันนี้ก็ไม่ควรนะ แต่ยังไงพวกเขาวิ่งมาทางนี้อยู่แล้วอันนี้อาจจะต้องแก้ถ้าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวผมต้องลบพื้นที่หน่อยนึง เราจะปลดล็อกถนนเส้นนี้ให้เขาสามารถวิ่งได้ โอเคปะ ราวๆนี้ก็คือรถบรรทุกห้ามวิ่งในเมืองนะฮะแล้วก็เดี๋ยวขอดู มีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้ไหม Fast Recovering รถไฟฟ้าเหรอ Worker Union สหภาพแรงงานเหรอ โอเคผมจดให้สร้างสหภาพแรงงานนะเพราะว่า ถ้าเรามีสหภาพแรงงานที่เข้มแข็งเมืองของเราก็จะไปได้ดีขึ้นเวียงอิงเหลาจะพัฒนาด้วยชุมชนเมืองก็ใน part นี้น่าจะได้ประมาณนี้คุณผู้ชมเราก็สร้าง water treatment เล็กๆซึ่งเดี๋ยวอนาคตก็คงจะขยายอาจจะขยายมาถึงนี่เลยบริเวณนี้ เดี๋ยวก็ part เดี๋ยวแปะไว้ก่อนเดี๋ยว part หน้าเขามาทำแล้วกันนะ ปลดล็อก new อะไรอ๋อขนาดใหญ่ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่โอเคแล้วก็ ขยายบ้านดอนสักใช่ปะ เดี๋ยวอันนี้เราใช้อำเภอปะ ต้องใช้ชื่อคำว่าอำเภอด้วยปะ เพราะว่าดอนสักมันห้วนไป อำเภอดอนสัก แล้วก็ ขยับเริ่มดันภาคอุตสาหกรรมออกนะตอนนี้ยังมีความต้องการ ด้านที่อยู่อาศัยอยู่ก็เดี๋ยว part หน้าก็คงจะมาเพิ่มกันผมอาจจะขยายเมืองลงมาทางด้านนี้เพราะว่า ทางเนี้ยค่อนข้างจะเป็นที่ราบเว้ยสามารถทำเมืองได้ค่อนข้างง่ายกว่านะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับ Cities Skylines เวียงอินเหล่าของเราใน part นี้ก็ต้องไปแล้วนะครับไปแล้วสวัสดีครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลยนะ